สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเก้านะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม องค์นี้เนี่ยก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ A เป็นพระหล่อโบราณนะครับ พระองค์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อหล่อโบราณองค์นำฤกษ์นะครับผม หล่อองค์นำฤกษ์นะครับ พระที่หล่อองค์นำฤกษ์แบบนี้นะครับ จะมีกรรมวิธีนะครับ การหล่อดินไทยแบบโบราณนะครับ แบบปีพศสองห้าศูนย์ห้าเลยนะครับผมก็จะมีคราบดิน มีรอยแต่งนะครับ คราบดิน คราบเบ้า คราบผิวไฟนะครับผม เนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยคราบเบ้า คราบผิวไฟต่างๆ มีรอยแต่งนะครับผม แต่ว่าองค์นี้เนี่ยสวยนะครับ มีการแต่งนิดเดียวนะครับ ด้านล่าง บึกเลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่ A นี่นะครับ ก็พระอันเนี้ยเป็นเนื้อพิเศษนะครับผม เนื้อปกตินะครับ เนื้อปกติแล้วเนี่ยจะมีนะครับ ปกตินะครับ จะมี เอ่อ เนื้อนวะนะครับ เนื้อทองทิพย์ เนื้อเงิน เนื้อนาคนะครับ แล้วก็เนื้อทองคำนะครับพระมีห้าเนื้อ แต่ว่าเนื้อพิเศษ เนื้อพิเศษนะครับ ที่แยกออกมานะครับ แยกออกมานะครับผม จะเป็นเนื้อ เอ่อ หล่อโบราณนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามเนื้อนะครับผม ก็คือเนื้อนวะ เนื้อเงิน เนื้อทองทิพย์นะครับ จะสร้างอย่างละสองช่อนะครับผม ก็พูดง่ายๆว่า เนื้อนวะหล่อโบราณนะครับสร้างสองช่อห้าสิบกว่าองค์นะครับผม เนื้อทองทิพย์หล่อโบราณก็สองช่อห้าสิบกว่าองค์ เนื้อเงินหล่อโบราณก็สองช่อห้าสิบองค์นะครับ ความแตกต่างนะครับผม ความแตกต่างนะครับ พระ พระองค์นำฤกษ์นะครับ พระองค์นำฤกษ์นะแบบนี้นะครับ จะหล่อที่วัด แล้วก็ปลุกเสกที่วัดนะครับผมส่วนพระที่เป็นหล่อฉีดนะครับ ที่เป็น เอ่อ เนี่ย เนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์เนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อทองคำนะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าแบบนี้นะครับเป็นพระหล่อฉีด เป็นพระหล่อฉีด ที่โรงงานนะครับ แล้วก็นำมาปลุกเสกที่วัด ส่วนหล่อโบราณแบบนี้นะครับ จะนะครับหล่อที่วัดแล้วก็ปลุกเสกที่วัดเลยนะครับผม นี่คือ ความพิเศษของหล่อโบราณนะครับ ก็เป็นเรียกได้ว่า เป็นของ rare item เลยนะครับ หายากนะครับผม หายากจริงนะครับ สำหรับหล่อโบราณห้าสิบองค์เท่านั้นนะครับ น้อยนะครับผม นี่ก็เป็นเนื้อนวะโลหะ นวะโลหะหล่อดินไทยนะครับแบบปีศูนย์ห้าเป๊ะๆเลยนะครับผม เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เจตนาในการสร้าง ดีมากนะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับอันเนี้ยนะครับองค์นี้แบบนี้นะครับหล่อที่วัด ปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับผมมีรูปถ่ายภาพถ่ายชัดเจนนะครับใครอยากดูผมส่งให้ดูได้นะครับ หล่อที่วัดปลุกเสกที่วัดเป็นอะไรที่สุดยอด อีก เอ่อหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม แบบนี้นะครับหล่อโบราณองค์นำฤกษ์ หล่อที่วัดปลุกเสกที่วัดแล้วองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะแบบเข้มข้นเลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับ สำหรับหล่อนำฤกษ์เนี่ยเขาจะใส่ชนวนเก่าปีศูนย์ห้าลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เหล็กน้ำพีนะครับ แล้วก็ นวะเนี่ยมีส่วนผสม ของเงินของทองคำเยอะมากนะครับทำให้พระหล่อออกมาเนี่ยเนื้อหานะครับหนักแน่นมากนะครับผม อาจารย์นองปลุกเสกนะครับเป็นเจ้าวิธีก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับมีมวลสารเก่าของปีศูนย์ห้านะครับ แบบเน้นๆนะครับพระถึง หล่อออกมาเนี่ย เรียกว่า เนื้อหาเนี่ย จะจัดจ้านมากนะครับ พิมพ์ใหญ่ ก็เป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อนะครับ เป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่นสอง ของทางวัดช้างให้นะครับรุ่นแรกปีศูนย์ห้าเนี่ย ก็นะครับ มีเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อทองผสมเนื้อนวะนะครับเนื้อทองผสมถ้าสวยแบบนี้นะครับ จะสามแสนอัพอัพนะครับ หลายๆองค์ก็เลยเถิดไปถึงห้าหกเจ็ดแสนนะครับ พระเนี่ยขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ ถ้าเป็นเอ่อเนื้อนวะก็จะเขาเรียกว่าหนึ่งล้านบาทขึ้นนะครับผม แต่องค์นี้เป็นเตารีดหล่อรุ่นสองนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับผม เป็นเนื้อนวะนะครับ ไม่ใช่ทองผสมนะครับผม เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะสร้างเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์เนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อทองคำนะครับ ไม่มี เนื้อทองผสมนะครับ ไม่มีทองแดงไม่มีกระไหลเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับผม พระเนี่ย สวยคมจัดนะครับ องค์นี้นี่ผมเก็บไว้ หลายปีแล้วนะครับผมหลายปีนะครับต้องใช้คำว่าหลายปีเลยแต่อาจจะยังไม่ถึงสิบปีนะครับองค์นี้ หลายๆปีนะครับ แล้วผมก็เพิ่งไปเลี่ยมทองมา ล่าสุดด้วยนะครับ อันนี้ก็สั่งช่างนะครับว่าให้เลี่ยมแบบ กระชับกระชับนะครับ ไม่ให้เขาเรียกว่า โป่งอะไรอย่างเงี้ยไม่สวยนะครับให้เลี่ยมแบบกระชับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเปลืองทองนะครับ ผมก็บอกไปแบบนี้เลยนะครับผม ก็ให้สมศักดิ์ศรีเตารีดหล่อโบราณนะครับองค์นำฤกษ์ องค์นี้เนี่ยผมเลี่ยมมา เก้ากรัมนิดๆนะครับ เกือบ เก้าจุดหนึ่ง กรัมนะครับผม ก็เกินครึ่งบาทไปเยอะนะครับ เลี่ยมมาเนี่ย หมื่นแปดพัน กว่าๆเกือบเกือบ หมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับองค์นี้เป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆพี่ๆดูห่วง แบบ ใหญ่เลยนะครับผม ห่วงใหญ่นะครับหนาปึกไม่ต้องห่วงนะครับ ทองหนาจริงนะครับผมเก้ากรัมเนี่ยเกินครึ่งบาทไปไกลนะครับ ทองบาทหนึ่งสิบห้ากรัมนะครับ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหก กรัมเนี่ยก็จะครึ่งบาทนะครับอันนี้เก้ากรัมนะครับ เก้ากรัมนิดๆด้วยนะครับผม แกะลายหนาๆ พระนะครับ พระสวยต้องทองหนานะครับ แต่ก็ไม่หนาจนเกินไปนะครับ ผมว่า ดูแล้วเหมาะสมนะครับกำลังดีเลยนะครับผม แกะลายได้สวยมากนะครับหัวสิงหัวพญานาค ลายลึกๆนะครับถ้าทองไม่หนาจริงทำไม่ได้นะครับผม นี่ดูลายปิ๊งปิ๊งนะครับ สวยจริงอะไรจริงนะครับองค์นี้ สะท้อนนะครับกล้องเลยไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ลายสวยๆคมๆด้านหลัง พระเนี่ยผมเลี่ยมเสร็จแล้วผมไม่ได้นำมาแขวนนะครับก็จะเก็บอยู่ในกล่องในตู้อย่างดีนะครับผมรีวิวไปแบบไหน ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเนี่ยก็จะได้ เขาเรียกว่ารับของตรงปกนะครับผมทองทุกอย่างก็จะอยู่ในสภาพดีหมดนะครับ ผมจะไม่เอาออกมาแขวนเล่นนะครับผมพระแขวนก็คือพระแขวนนะครับ พระลงก็คือพระลงนะครับผมที่ลงในช่อง หนาแบบปึ๊กๆนะครับ เรียกได้ว่าจัดแบบรถถังให้เลยนะครับผม ต้องให้สมศักดิ์ศรีนะครับ หัวสิงหนาๆสวยๆนะครับ ปึ๊กเลยคราวนี้มาดูกันที่องค์พระบ้างนะครับ พระจะมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับ มีคราบดินติด เดี๋ยวดูนะครับว่าจะซูมได้ใกล้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปถ่ายรูปสตูนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับผม เนี่ยมีคราบดิน มีดินติดนะครับ พระหล่อโบราณต้องมีดินนะครับผม องค์นี้แต่งน้อยด้วยนะครับ เนี่ยมีคราบดินฝังอยู่ ตามบัวตามอะไรนะครับ มีหลุมตรงนี้นะครับ เป็นพิมพ์ของเขานะครับ มีเนื้อเกินที่หน้าผาก แต่องค์นี้เนี่ยจมูก หน้าตาสวยนะครับผม โชว์นะครับ เดี๋ยวโฟกัสใหม่ก่อน ให้ดูที่หน้าตานะครับ ล่ำปึ๊กนะครับ บึกบึนมากนะครับ องค์นี้เนี่ย แล้วแต่งออกมานะครับ นิดๆหน่อยๆ กำลังดีนะครับผม ช่างจะต้องทำการแต่งดินตรงนี้ออกนะครับ ซ้ายขวาอันนี้ก็เป็น เรื่องปกตินะครับ ถ้าไม่มีเลยอันเนี้ยไม่ดีนะครับ จะต้องให้มีรอยแต่งบ้างนะครับผม ชอบตรงแบบดินแน่นนะครับ องค์นี้ไม่ค่อยโฟกัสนะครับ โทษที ดูหลายๆมุมนะครับ พระสวยจมูกโด่งปิดเลยนะครับ พระสวยทองหนานะครับ หายากมากนะครับ ห้าสิบกว่าองค์เท่านั้น ด้านหลัง ด้านหลังของพิมพ์หล่อโบราณเนื้อนวะนี่เขาก็จะหลังโค้งหน่อยๆนะครับ หลังโค้งนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับ สังคติเป๊ะๆนะครับ สังคติจีวรเรียบร้อย เส้นคอแขนเต็มนิ้วเท้าชัด มีดินติดนี่คลาสสิกนะครับเนี่ยช่างเขาก็ สะกิดนิดเดียวนะครับ เอา เขาเรียกว่าเอาดินที่ฝังอยู่เยอะๆจนเกินไปออกนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ด้านหน้า สวยแบบเปียป๊ะนะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็น คราบเบ้าคราบผิวไฟเยอะนะครับ และอย่างที่ผมบอกว่าหลังเขาจะโค้งๆนะครับ มาดูโค้ดกันนะครับผม โค้ดคำว่า หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ ยี่สิบแปด ธันวาปี สามเก้า แล้วก็โค้ดเถาะมหาพรหม ตรงนี้เนี่ยตอกเลขสอง ไม่ติดนะครับผม เพราะว่า หลังองค์นี้โค้งนะครับผม จะโค้งหน่อยๆ เป็นบล็อกหล่อโบราณนะครับ ยังไงก็ต้องโค้งนะครับผม อันนี้เป็นบล็อกของนวะนะครับ แล้วก็มีรอยแต่งนิดหน่อยตรงนี้ ผมมองว่าแบบนี้นี่คลาสสิกดีนะครับ ถ้าไม่มีรอยแต่งเลยก็ เขาเรียกว่าเป็นพระดูยากเกินไปนะครับผม มีรอยแต่งนิดๆหน่อยๆทั้งหน้าและหลัง แต่ว่าคือพระองค์นี้แต่งน้อยนะครับ เพราะว่าหล่อออกมาได้ดีนะครับ ชึบ พระดีพิธีใหญ่เจตนาการสร้างดีมวลสารดีนะครับ มีชนวนเก่าปีศูนย์ห้าแล้วก็รุ่นนี้ผสมเหล็กน้ำพีด้วยนะครับ เหล็กน้ำพีเป็นของทนสิทธิ์มีดีในตัวนะครับผม หายากมากนะครับ องค์นี้เนี่ยไปเลี่ยมใส่ใส่กับสร้อยทองสักเส้นหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับ แฝนเดี่ยวได้เลย ความแตกต่างเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ระหว่าง เนี่ยนวะหล่อโบราณกับนวะ หล่อฉีดนะครับผม แบบนี้หล่อฉีดนะครับ หล่อฉีดกับหล่อโบราณ ไงเลี่ยมทองมาสะใจดีนะครับ หนาแบบ ปักๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่งานสนามนะครับ นี่คือทองสั่งทำ เกรดแบบว่าที่ผมแฝนเองเลยนะครับผมผมจะไม่ไปกดเปอร์เซ็นต์ทองนะครับไม่ไปเอาของไม่ดี อะไรอย่างนี้มาลงนะครับถ้าผมได้มีโอกาสทำนะครับก็จะเรียกว่ารักษามาตรฐานสูงๆไปเลยแล้วกันนะครับผม เอาพระสวยๆทองดีๆกันไปนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าแพงนิดนะครับแต่จบแน่นะครับผมไม่ต้องไปแบบว่า ทำไมนะครับ เพิ่มอีกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่ยอมเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้น ต้องสวยแพงแรงจบนะครับ ไม่งั้นคาใจนะครับผม เชื่อผมนะครับว่าเพิ่มอีกนิดนะครับ บางอย่างเนี่ยบางทีเราไปเลี่ยมทองเนี่ย เอ้ยทำไมร้านนี้เลี่ยมแปดเก้าพันเองอะไรอย่างนี้นะครับคืองานเนี่ยบางทีฝีมือการแกะเขาไม่ได้แบบนี้นะครับเลี่ยมมาตรฐานไม่ได้แบบนี้แล้วทองเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ย หล่นลงไปถึงห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราแขวนมันก็เหมือนไม่ได้แขวนทองจริงๆนะครับผม แบบนี้นะครับ ช่างเนี่ย เอาทองเขาเรียกว่า คุยกับผมนะครับช่างเนี่ยสนิทกันนะครับคือคุยกับผมเนี่ยเขาบอกว่า เขาใช้ทองแท่งนะครับผมไม่ใช่ใช้เศษทองอะไรมาหลอมทำนะครับ ใช้ทองคำแท่งนะครับผม แล้วก็ผสมลงไปนิดหน่อยนะครับ ผสมเขาเรียกว่าโลหะชนิดที่จะต้องทำให้ทองเนี่ยแข็งเนี่ยแค่ประมาณนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เขาเรียกเขาถึงเรียกนะครับว่าเลี่ยมพระเนี่ย เกรดที่สูงที่สุดแล้วเนี่ยคือเขาเรียกว่าทองเก้าสิบนะครับ ถ้าจะเป็น เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยต้องเป็นทองแท่งนะครับหรือสร้อยคอแล้วนะครับผม นี่นะครับ พระสวยทองดีนะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม เมื่อวานเมื่อวานก็ ไปเลี่ยมคู่มานะครับเนี่ยเนี่ยกับเนื้อนาคนะครับ ก็เอามาขึ้นมาเทียบเนี่ยให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูด้วยนะครับ ระหว่าง หล่อโบราณนะครับแล้วก็หล่อฉีดแต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อนาคนะครับผม เป็นเนื้อนาคเมื่อวานก็ได้ลงเนื้อนาคไปแล้วนะครับเมื่อวาน ก็ได้ลงเอ่อพี่ท่านหนึ่งนะครับเอาเข้ามาดูนะครับ ผมก็ได้โชว์ได้ลงนะครับรีวิวพิมพ์กลางกับพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็พิมพ์ใหญ่เนื้อนาคเนี่ยวันนี้ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับปิดพิมพ์เล็กไปแล้วนะครับ ผมก็ขับรถไปเจอกันที่พันทิพย์นะครับผม ก็ส่งให้ไปแล้วนะครับแต่ก็นานๆทีนะครับพี่เขาขอร้องนะครับให้ไป ส่งให้หน่อยนะครับเพราะว่า ไม่มีเวลามานะครับ เพราะว่าเขาจะต้องบินไปต่างประเทศนะครับผมวันนี้ก็เลยแบบเวลามันรวบรัดนะครับเขาก็เลยขอร้องให้ผมช่วยไปส่งนะครับผม ก็นิมนต์นะครับหลวงปู่ไปนะครับผม พิมพ์เล็กไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ เป็น สององค์นี้นะครับที่ยังอยู่นะครับเนื้อนาค ก็จะเป็นพิมพ์ ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลางนะครับองค์นี้ก็เลี่ยมทองมาหมื่นกว่าบาทนะครับทองเก้าสิบเนื้อนาคพิมพ์กลาง เนื้อนาคพิมพ์กลางเนี่ยแปดหมื่นหกนะครับที่ผมเปิดไว้ องค์พิมพ์ใหญ่ องค์นี้สามแสนนะครับ นี่นะครับ พิมพ์กลางนิมนต์หลวงปู่ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็อันนี้ก็จะเป็น หล่อโบราณนะครับผม พระที่หล่อโบราณที่น่าแขวนอีกหนึ่งรุ่นก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับสตะโลหะปีสี่หนึ่งหล่อโบราณแต่ว่า เอ่อสตะโลหะเนี่ย ปีสี่หนึ่งนะครับที่สร้างเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนี่ยก็จะราคาโหลดลงมานะครับกว่า หล่อโบราณของรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพอยู่ หลายช่วงตัวเลยนะครับผม องค์นี้เนี่ยผมไปเลี่ยมทองมานะครับหมื่นสามฝ่าเกือบหมื่นสี่นะครับตอนทองบาทละสามหมื่น ตอนนี้ทองนะครับบาทหนึ่งสามหมื่นสาม แต่ผมยังเปิดราคาเท่าเดิมอยู่นะครับองค์นี้ พอดีมีพี่ท่านหนึ่งก็จะเอาอยู่นะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนไปเอาองค์อื่นนะครับไปเอารุ่นโคกโพนะครับ แล้วก็เป็นองค์ที่ห้าหมื่นบาทแทนนะครับผมก็ แจ้งให้ทราบนะครับว่าองค์นี้ยังอยู่นะครับแล้วผมก็เปิดราคาไว้ที่นะครับนี่เลี่ยมมาเกือบเกือบหมื่นสี่นะครับหมื่นสามฝ่าองค์นี้ผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพร้อมเลี่ยมทองหนาๆนะครับผม แต่ไม่ได้ยกซุ้มนะครับถ้ายกซุ้มองค์นี้ต้องมีหมื่นแปดนะครับหมื่นเก้าแน่นอน ดูข้างนะครับหนาแบบบึบบับ สัตตะโลหะปีสี่หนึ่งนะครับผมหล่อดินไทยแบบโบราณต่อโคดช้างหมายเลขประจำองค์หกสี่ศูนย์นะครับ เป็นพระที่สร้างเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับผม นี่ก็สวยๆนะครับนำมาให้ชมประกอบ ในคลิปนี้ด้วยนะครับผม แต่อันนี้คือทีเด็ดนะครับเพราะว่าสร้างน้อยฝ่ายเยอะนะครับสร้างแค่ สองช่อนะครับผม สองช่อก็คือห้าสิบองค์เท่านั้นนะครับอันนี้ไม่รวมพระที่หล่อเสียหล่ออะไรนะครับคิดจำนวนเต็มนะครับห้าสิบองค์ ก็เป็นยอดยอดเขาเรียกว่า เป็นพระที่ เขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อป เป็นตัวท็อปของรุ่นสร้างโรงพยาบาลแล้วก็ เอ่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ยุคกลางนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ สำหรับองค์นี้ผมเปิดราคานะครับ ไว้ที่นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ สนใจโทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม สามารถนัดรับพระได้เขตปริมณฑลนะครับ ผมอยู่ศาลายานครปฐมนะครับผม ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับอันนี้ตัวจริงเสียงจริงอย่างแน่นอนนะครับ สร้างน้อยมากๆนะครับ พระสวยทองเปอร์เซ็นต์สูงสั่งทำอย่างดีนะครับ รับรองว่า ไปซื้อเช่าพระผมเสร็จนะครับไปซื้อสร้อยทองสัก สองสาม บาทนะครับ แขวนเนี่ยองค์นี้หล่อเฟี้ยวอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ